มันไม่เชิง วิชาการ ตามหลักความปลอดภัยตามหลัก วิศวกรรม อำเภอ
ตีป้อมป้อมชลบครับ
โอ้
สู้ครับครับของ
ลูกเล็กลูกเล็กนะ
ความผมความอื่นครับ
ไม่ไม่ไม่ใช่ลูกที่ ที่เป็นฉากให้กับโรงเรียนตชดนะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
อ๋อเป็นลูกเล็กๆที่ทางเข้า
ครับ
มีป่ายางนะ
ขวาขวามือที่เป็นตีป้อม
เออ
ที่เห็นได้ชัดในพื้นที่ก็คือ อ่า เรื่องชาวบ้านครับความคิดเห็นที่แตกต่างกันแต่ โดยมากแล้วคือขอคัดค้านแน่นอนเพราะว่าที่ที่เห็นนะครับแต่ เขาคัดค้านมากกว่าคนที่เห็นด้วยนะครับแล้วก็อยากฝากไปทางอุตสาหกรรมจังหวัดนะครับว่า ให้ดำเนินการกระบวนการรับฟังความคิดเห็นจากชาวบ้านซึ่งจะได้ทราบข้อเท็จจริง และก็ความ คิดเห็นของชาวบ้านเป็นยังไงนะครับครับก็นำเรียนที่ประชุม ครับ
กระทบไหม ถ้าเราสูบปลาพวกนั้น เออ ไม่บอกตรงๆ เออ เออมันเขามีสักกี่คนคือคือเหมือนกรณีที่คนได้รับผลกระทบเขามีการตกลงบันทึกแก้ปัญหาเยียวยากันครบถ้วนไหมพึงพอใจไหม นั่นแหละโอเคเรื่องผลกระทบมันมีแต่ที่เรา ที่ประชุมก็จะได้รู้ว่าใครกระทบบ้างและในการป้องกันผลกระทบได้อย่างไร ก็ต้องชี้แจง ในเชิง วิศวกรรมเช่น หรือว่าทางวิทยาศาสตร์ทางอะไรหรือเปล่า แล้วก็แหล่งน้ำแบบนี้ แล้วก็เสียงรบกวนทำให้บ้านแตกร้าวจากการระเบิดอันนี้ก็ฝุ่นควันละออง อาจจะทำให้เกิดปัญหาภายหลัง พออนุญาตไปแล้วมันพอภายหลังมันแก้ ลำบากเหมือนกับหลายๆที่ก็ทางอุตสาหกรรมก็พยายามที่จะเช่นโรงงานนะก็ถูกสั่งหยุดสั่งปิดไป หลายแห่งตอนแรกก็เห็นถ้าส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยก็บันทึกไว้ นะครับบันทึกไว้รวบรวมไว้ใน เอกสารในขั้นตอนที่สี่ซึ่งจะส่งมาที่จังหวัดนะครับท่านก็ยังคงที่จะคัดค้านตรงนี้ไปจนถึงขั้นที่แปด ผมผมเรียนกับท่านอย่างนั้นนะถูกไหมท่านอุตสาหกรรม ถูกไหมเอาเชิญเชิญครับตัวแทนชาวบ้านครับอุตส่าห์มาเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปชุมให้ถึงห้าโมง
แต่ก่อนจะพูดเรื่องหินฉันจะ ขออนุญาต ชี้แจงเรื่องตรงที่ตักปลา เพื่อรักษาชีวิตของกับ ที่พระบาทสมเด็จ พระบรมราชินีพระพันปีหลวงจึงการทรงประทานให้ไว้กับตำบลลิพัง หมู่ที่หกบางอินจอกซึ่งตอนนั้นได้ไปรับ มาพร้อมกับต่างป่าไม้ด้วยแล้วก็ ผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ ผู้แทนชุมชนกับผู้โรงเรียนตจดบ้านอินจอกด้วยค่ะแต่ไปกันกันไล่ๆคนกับผู้ ที่ไปรับตีตำนักตักสิ้นพระราชดิเรกจังหวัดนราธิวาสค่ะ เมื่อวันที่ อัญเชิญ กลับไป ตรงนี้ ตรงนี้เปรียบเสมือนว่า ร่มโพร่มไทรของชาวบ้านหินจอกที่ปกป้อง